ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณมากที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ข้อมูล มาเป็นแนวทาง คลิปนี้ แนวทางนี้ ก็เป็นแนวทาง 16 ตุลาคม เราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เจ้านี้ 10 หน่วยล่างชน ฟังมา10ล่างชน4แถวก็ชน2ส่วนหลักหน่วย ชน4แถวชน8จับคู่28 28ต่อไปเจ้านี้เลย ดับหน่วย ดับหน่วยฝากมาดับ 4 ดับ4อดีตที่แล้วก็ ฝากมาดับ5เนี่ยท่านใหม่นี้ก็ฝากมาดับ4ต่อไป ดับ10ฝากมา ดับ6ดับ6อดีตที่แล้วดับ8แนวทันใหม่นี้ก็ฝากมาดับ6ตัวเดียวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมาก ต่อไปดับร้อย ฝากมาดับ7ดับ7อดีตที่แล้วก็ ฝากมาดับ4แนวทันใหม่นี้ก็ฝากมาดับ7ก็ ขอบคุณมากสำหรับแนวทาง นาคิโณ ดับล่าง ใบนี้ก็ คืออดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่าน ดับ7ผลคือ66สรุปแล้วผ่าน แนวท่านใหม่นี้ก็ ฝากมา ดับ 1 ดับ 1ก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล เจ้านาคิโณเจ้าของแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง110หน่วยฝากมา6ตัว8 2 6 0 4 7 8 2 6 0 4 7ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ หน่วยล่าง ใบเอ็น ฝากมา1 4 5 9 6 1 4 5 9 6ฝากมา5ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่านนะอดีตที่แล้วก็ผ่าน6ต่อไปเจ้านี้ เจ้านานฝากมาชุดเต็มล่าง1 4 1 5 1 6 1 7 1 9 5 6 7 9 9 6 5 4 6 4 7 4 9 4 5 7 5 9 7 6รวม15ชุด มาต่อการเจ้านี้เลย สมม่อนฮีโร่ ฝากมา10 10 ดึง1ฝากมา2ตัวดึง1เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่าน10 10ก็ผ่าน0ต่อไป เจ้านี้ครับ10บนของที่01 3578 01 3578 ฝากมาของที่6ตัว อดีตที่แล้วก็ผ่าน0ต่อไปครับกุ้ง ดับ10ฝากมาดับ2ดับ8ดับ2ดับ8ฝากมาดับ2ตัว ดับ10บน ต่อ ไปครับดับหน่อยกุ้ง เจ้ากุ้งก็ฝากมาดับ2ตัว ฝากมาดับ8 7 8 7ก็ ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เป็นกำลังใจด้วยต่อไปครับเจ้านี้ หลายแนวทางนะหลายเจ้ารวมโค2ตัวล่างเจ้ากัปตันเจ้ามาลีเจ้าอินทร์ เจ้าหนูนานนะ ก็ฝากมา8 7 8 9 0 7 0 9 8 7 8 9 0 7 0 9นะฝากมา4คู่ ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง เกษม ฝากมาแนวทาง จับโค2ตัวบน10หน่วย ฝากมาเด่นสนบน2 3 4จับคู่6 2 7 2 8 2 6 3 7 3 8 3 6 4 7 4 8 4 6 5 7 5 8 5ต่อไปเจ้านี้เลย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง หลัก110 LANNA ฝากมา1 2 5 1 2 5ฝากมา4เถียวชนนะท่าน4เถียวชน หลัก110ฝากมาชน3ตัว ต่อไปเจ้านี้ พันข้าวเหนียวฝากมาแนวทางรสน7892 7892อดีตที่แล้ว1236แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา7892ฝากมา4ตัว ต่อไปเจ้านี้เลย2ตัวตรอง โขนเพนฝากมา 1214 15183 23341 42 45 49 51 54 58 63 69 72 78 79 94 ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย